ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ปาร์ตี้นะคะ อุ้ย คุณพี่ตรงนั้นเอาเครื่องดื่มเองด้วยเหรอคะ เดี๋ยวขอเชิญวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าปาร์ตี้ของเราสนุกได้โดยไม่ต้องมีแอลกอฮอล์ และทุกคนอย่าเพิ่งหนีกลับไปไหนก่อนนะคะ เพราะว่าพวกเราทั้งสี่คนมีโชว์สุดพิเศษที่อยากจะแสดงคำขอบคุณให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ And now, let's join to party!
Take a look around, you know what's going down. V I P energy.
ตามที่เราคุยกันไว้ อย่าให้พลาดนะ
อืม
อีฟิวไปดูรายชื่อแขกในงาน
แน่นอน
ส่วนอีอิงไปตามเสิร์ฟแขกอย่าให้ขาดค่ะ ส่วนอันนี้สำคัญที่สุดอีแคท
อืม
มึงไปดูอาหาร โอเค ไป เฮ้ยเฮ้ย
อีสัตว์ นั่นกูก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกกับพวกมึงอะดิ
โอ้ยมึงค่อยตามมาตอนสองทุ่มสิเพื่อน
มันสำคัญที่สุดแล้วนะ
Enjoy the party. อะไรเนี่ย เอ้า มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ไปรับแขกเหรอคะ
กูมาพักไงพัก
ไว้ตายแล้วหน้าตาดูเหนื่อย งั้นฟิวไปพักให้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยว อิงกี้ดูแลตัวนี้ต่อให้เอง ไปไปไป พี่พัดค่ะ
อิงกี้ คิดถึงจังเลย
พอเหรอ พอจากแอปทินน่ะนะ
ใช่สิครับ พอดีผมวางแผนกับเพื่อนคุณไว้อะ ว่าจะมาเซอร์ไพรส์คุณโดยเฉพาะเลย
งั้นพอ มันต้องมีเรื่องต้องเคลียร์นะเนี่ย ผิดทาง เอ้า
เจ้าภาพครับ ยินดีด้วยนะครับพี่ดังใหญ่แล้ว
ขอบคุณนะครับพี่พัท
เออ แล้ว พี่ๆคนอื่นหายไปไหนกันล่ะครับ ผมจะเข้าไปแสดงความยินดีสักหน่อย
คนอื่นเขาก็ยุ่งๆกับหน้าที่ของเขาเลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวคืนนี้ ฟิวพาพี่พัทเที่ยวงานเองนะคะ
ได้เลยครับพี่
อ้าวฟิว อ้าวพี่พัดสวัสดีค่ะ ฟิวจ๋าพอดีว่าในครัวตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นนิดหน่อยอะค่ะ อยากให้เพื่อนฟิวเข้าไปดูด้วยนิดนึงได้ไหมคะ
อุ้ยพอดีงานครัวไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ มึงก็ไปดูเองสิคะ
มึงจะไปดีๆหรือจะให้กูบอกพิพัฒน์เรื่องที่มึงเอารูปเขาเข้าห้องน้ำอะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟิวขอตัวนะครับพี่พาร์ทมันค่อนข้างที่จะสำคัญไอ้พวกโง่นี่มันคงทำไม่ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะคะเพื่อนฟิว
งานนี้ออกมาดีมากเลยนะครับพี่ สมกับเป็นพี่นีเวียเลยจริง
ก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะคะพี่เนี่ยแค่ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ๆ ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะนิดๆหน่อยๆ อ้าวเพื่อนแบงค์ขอบคุณนะคะที่มาช่วยเดี๋ยวยกน้ำแข็งเข้าไปไว้กับคุณแคทในห้องครัวเลยนะคะขอบคุณนะคะบางกี
ไม่เชื่ออะไรมึงเนี่ยขนลุกว่ะ
<laughs> ค่ะพี่พัดแล้วพี่พัดดื่มเลยเนี่ยคะ
It is
It is ค่ะ
เออ โหตัวเองเขายกน้ำแข็งมาตั้งสองถุงอ่ะเหนื่อยมากเลยอ่ะมีรางวัลให้เราปะ
เขาเขาเฮียอะไรสัก
นี่ใครเหรอครับ
ผัวครับพี่เนี่ยผัวเองครับน้อง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะโอ้ย
ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าพี่นีเวียมีแฟนด้วย
โหน้องไม่รู้ได้ไงเนี่ยพี่เนี่ยคบมาตั้งเจ็ดปีแล้วเว้ย
โอ้ย
งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
พี่พี่พี่พัดคะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่พัดพี่พัดพี่พัด พี่พัด
อะไรอะ
ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยตอบแชทเราเลยอ่ะ
นี่พอคือ ช่วงนี้ชีวิตเราค่อนข้างวุ่นๆน่ะ ไหนจะโทรศัพท์อิงกี้ที่มันแบบ ไม่รู้เป็นอะไรอีกอ่ะ
นี่อิงกี้เราซื้อส้มมาฝากด้วยนะ
ส้มเหรอ แหม น่ารักจังเลยพอ จำได้ด้วยว่าเราชอบส้มอ่ะ
เดี๋ยวเราปอกให้กินทั้งคืนเลย
อืม แต่ต้อง sorry จริงๆนะคือเราต้องไปช่วยงานเพื่อนต่อแล้วอะขอบคุณนะ
อิงกี้ แกอยู่ไหนมาเราเดินตามหาแกทั้งงานเลยอะ คือเรานอนไม่หลับมาสามวันแล้วเว้ยแกช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าสรุปแล้วเราเป็นอะไรกันอะคือเราจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วอะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ โอ้ย นี่ ขอโทษทีนะแต่เราไม่มีเวลามาตอบใครหรอกชีวิตตอนนี้เราวุ่นวายมากเธอถามใช่ไหมว่าความสัมพันธ์เราสองคนเป็นยังไง เธอไม่มีทางเข้าใจหรอก เธอน่ะก็เหมือนกับส้มส่วนเราเป็นกล้วย
ฮะ
เราไม่ชอบกินส้มจำไว้ด้วย ขอโทษแล้วกัน
เธอลืมส้มไว้อะ
พอ ยังไม่กลับอีกเหรอ
ไหนบอกไม่ชอบส้มไง แล้วนี่อะไร ไหนแกบอกว่าแกมีเราแค่คนเดียวไง
เอ้า ไหนเธอก็บอกว่าเธอมีเราแค่คนเดียวไง แล้วนี่อะไรอะ ไอ้จืดนี่ใครอะ
มึงสิจืดกูเนี่ยคนคุยอิงกี้เขาน้ำหน้ามึงเนี่ยจะเป็นคนคุยอิงกี้เขาไม่เอามึงหรอก
ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาแอบฟังนะครับพี่ ผมแค่จะมาคุยโทรศัพท์เฉยๆอะ
พี่พัดคะ มันไม่ใช่อย่างที่พี่พัดคิดนะคะ อิงกี้แค่บังเอิญมาเจอค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่อิงกี้ ผมเข้าใจครับ
ขอบคุณค่ะพี่พัด
สับรางให้สนุกนะครับ
มึงอีกคนหนึ่งนี่อะไรเมื่อกี้เอาจบ
ทำไม
มาดิ
มึงมาปะล่ะ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิ
ทะเลาะอะไรกันนักหนาไอ้ผู้ชายออกไปเลย ออกไป จะออกไหม นี่บ้านกูไม่ออกกูออก กูเลยนะ
Let's go.
อีแคท นี่มึงแดกเหล้าได้ยังไงเนี่ยมึงยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะ แหกตาดูค่ะ กูเกิดปีสองพันสี่เนาะ อนุบาลหนึ่งเนี่ยกูซ้ำสองรอบป หกกูก็โดนพักการเรียนมสามนี่กูอยากเป็นเซียนกูไปเรียนอีกทีหนึ่งแม่งเลย อะไรของมึงเนี่ย จะไปล้างจานไปล้างจานอีแคทยังจะแดกเหล้าอีกอีแคท อีแคท เจ้าชาย พี่พัดคะไปเต้นกันค่ะ
Brown sugar beauty, got so many groupies, lip stain
ว่าพี่พัดแม่งหลับตามางาน
Lambo Zoom, you in the fumes, we sipping shots like pew pew.